สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็ได้มาเที่ยวทะเลแล้วพี่ก็ได้ขออนุญาตกับคนที่เขายืนตกปลาตรงนี้นะคะ และพี่จะขอถ่ายรูปเขาเขาก็บอกว่าโอเคค่ะ โอเค พี่ดีใจมากได้ช็อตเด็ด วันนี้เราก็จะถ่ายรูปเขาตอนที่เขาตกปลานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะได้ปลาไหม นี่ค่ะทุกคนเขายืนตกปลาอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวพี่จะหามุมก่อนเพราะว่าไอ้ มันสะท้อนแสงเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ เขาก็จะยืนฝั่งนั้นแล้วก็ตกปลาแต่น้ำทะเลนี่มันแรงมากนะคะทุกคนพี่ไม่คิดว่าเขาจะได้ปลา มั้งเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เว้ยเขาเหวี่ยง มาทางนี้ค่ะทุกคนเราต้องหลบเดี๋ยวเจอเบ็ดค่ะ โอ้ยอยากจะปีนขึ้นไปจัง ค่ะทุกคนตอนนี้พี่ได้ขึ้นมาปีนจากตรงนี้นะคะนี่ อยากสูงเลยได้ปลาไหม อุ้ยเพียงไกลๆเลยค่ะทุกคนมองไม่ทันแล้วค่ะ อุ้ยลมแรงมากและพี่ก็หนาวด้วยนะคะทุกคน ขาก็พี่มันก็ไม่อยู่ ไว้ จะทำยังไง ค่ะทุกคนมันก็หนาวมากเลยพี่ไม่คิดว่าเขาจะได้ปลาหรอกเพราะว่าดูท่าทางแล้วเพราะว่าคลื่นมันแรงมากพี่ก็ไม่กล้าถามเขาหรอก ก็แค่ มาถ่ายรูปเขาก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มันน่าอยู่ตรงไหนล่ะประเทศเขาหนาวก็หนาวนี่ขนาดแดดออกนะคะเนี่ยไปดูอีกนิดหน่อยค่ะว่าเขาจะได้ปลา Har du fanget fisk? Har du fanget fisk? เฮ้ย บอกว่าเขาตกไม่ได้ตอนนี้ค่ะทุกคนมันจะได้ยังไงคุณดูคลื่นวันนี้ปลามันเมาคลื่นแล้ว มันหนีไปน้ำลึกเลยค่ะทุกคนมันจะ ปลาจะว่ายมาเข้าฝั่งก็ต่อเมื่ออากาศร้อนเท่านั้นค่ะเพราะว่าเวลาเขาเข้าฝั่งอากาศร้อนคลื่นจะไม่ค่อยมีนะคะแล้วเขาก็จะ ไม่โดนคลื่นตีไปตีมาค่ะทุกคนเขามาตกปลานี่เขาก็ต้องซื้อบัตรด้วยนะคะทุกคนถ้าไม่ซื้อบัตรเขาก็ไม่สามารถที่จะมายืนแล้วก็ตกตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เขาเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เดินเที่ยวไปเที่ยวมานี่ เขา เป็นตำรวจน้ำหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจบัตรเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีบัตรอยู่ใน ถุงกระเป๋าของเราตลอดเวลาค่ะทุกคน พี่ไม่คิดว่าเขาจะได้นะเพราะว่าพี่หนาวแล้วพี่ขอตัวก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคน พี่คิดว่าเขาไม่ได้ปลาหรอก เพราะว่ามันหนาวมากและคลื่นก็แรงมากค่ะ เรากลับไปฝั่งนั้นกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินอยู่ตรงนี้ได้นาน มันหนาวมากแล้วก็เย็นมือมากเนาะ เย็นมากๆ เลยค่ะทุกคน สรุปแล้วเขาก็ไม่ได้ปลาหรอกค่ะ เพราะว่ามันคลื่นมันแรง เขาต้องรอให้คลื่นสงบกว่านี้หน่อย แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาได้ปลาค่ะ เกือบประมาณสัก 3 กิโลค่ะ ก็ตัวหนึ่งก็เกือบกิโลกว่าเลยเนาะ เขาได้ประมาณสี่ตัวค่ะเมื่อวานนี้ ที่ตรงนี้แหละ เขาก็เลยว่าเขาหมานเมื่อวาน เขาก็เลยมาอีก แต่เขาไม่รู้ว่าวันนี้คลื่นมันจะแรงขนาดนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่ Wanapa Danmark ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปพี่จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ